มันจะกินส้มกินส้มหลายมื้อแล้วนะมันบ่เฮ็ดกินจักเทื่อ ถ้าแม่ซื้อมาว่าสิเฮ็ดกินสิเหี่ยวคาตู้แล้ว มาฟ้ามา อ๋อ อืมแซ่บ อืมตำกินตำ ส้มหน้าหนาว
อืม
แซ่บเนาะ อืม อือหือ แซ่บ
มามาครับพี่น้อง กินตำม่วง ตำม่วงในในฝน
อืม ผักกินหอ
หึ
แซ่บมันส่วนกินจนนึงแซ่บ มันกินแล้ว มันกินแล้วลูก นางงามค่อยเอ๋ยออกมากินเด้อ แต่ก็ให้เขาเป็นนางเอกหน้ากล้องอยู่ผู้เดียวเขินอยู่เด้ แซ่บ แต่อยากเผ็ดไปหน่อย
พอดีพอดี
พอดีบ่
อืม พอดีแล้ว อืม
หันกล้องไปให้เจ้ามา หันไป มา หันกล้องไปทางหน้าเจ้า
มือยายฝนคนเดียวก็พอแล้ว
นอนตื่นแล้วกินส้มพี่น้อง
ลูกสาวหัวจะตื่น หัวหยองยึง
ไอ้สาวหัวหยองมาแล้ว มันหนาว เช็คกันหนาวพี่น้องเมื่อกี้ลูก เก้าอี้ตำหรือมา เดี๋ยวบวงแม่มาให้เลย เอาอะไร ฮะ มาบ่พอหอม ก็กินหอมหลายจัง
มันหอมเลย
อืม อืม หน้าตาคนที่กินส้ม
ไปแต่ตัวคนนอนตื่นใหม่เนาะ สดไปจะค่ำ จั่งสิมีแรง
ช่วงว่า
อื้อหือ ยอดสุดยอด
มันจะกินแค่ตัวเดียว
อืม คุณชายของสตื่น เกิดเป็นลูกพ่อแอ๊ดมันถูกเลย
อืม กลิ่นหอมพร้อมพู้นน่ะ
แซ่บบ่เดี๋ยวหอม อืม อือ เอาสิแม่คำใหญ่ๆสิบ่
กลิ่นหอมกับตำ ตำม่วง
อืม เห็นไหม
ครับ แต่ว่ายายเผ็ด
อืม ถ้ามักถ้าชอบก็ กดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง ซุหม้องซุบ่อนก็ได้ ฝากกดแชร์กดไลก์กดติดตามคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
เปียก
อืม สองบะเลย กับบรรยากาศหนาวๆครับ ขนาดเที่ยงนะยังหนาวอยู่เดะนี่ ยอดสุดยอดครับ อ้าวฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ